You to Play Presents Bridgestone Always With You สนับสนุนโดย Bridgestone เคียงข้างคุณทุกเส้นทาง Bridgestone อย่างยอดนิยมอันดับหนึ่ง
You know I'm always with you.
Bridgestone.
You to Play Present Bridgestone Always with you.
ติดตามรายการพวกเราด้วยนะครับ
ก็ทุก Concert เราก็จะแบบโอ้โหยคือบิวตัวเองก่อน มันเริ่มจากการที่เราต้องทำให้ตัวเองสนุกก่อน ให้เขาเชื่อว่าเราสนุกจริง ๆ เราก็ต้องเชื่อด้วยว่าเราสนุกจริงๆอะไรเงี้ยฮะ แล้วเราก็พยายามจะ cheer up ให้คนเขาเขาส่งเสียงเขากระโดดเขาขยับตัวอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็บางทีบางทีมันอาจจะไม่ได้ตั้งแต่ในช่วงแรกนะฮะ แต่เราก็ต้องยืนยันแล้วก็สู้ต่อไป ให้เขาโดดให้ได้จนภาคสุดท้ายอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าสำหรับอย่าง Concert ครั้งที่เล่นกับ Bridgestone แล้วก็ You to Play ครั้งนี้ก็ก็แทบจะไม่ต้องบิวอะไรมาก เพราะว่าคนดูก็มาพร้อมที่จะสนุกอยู่แล้ว เราก็ไม่ไม่ต้องทำอะไรมากเนี่ยเพราะว่าเขาก็โหโดดตั้งแต่เพลงแรกแล้วฮะ มาถึงก็เฮ จนจบโชว์เลยฮะ
จริงๆ Concert แต่ละ Concert เนี่ยถามความรู้สึกหรือความพิเศษจริงๆเล่นดนตรีทุกวันนะครับมันก็มันก็ไม่ต่างกันในความรู้สึกแต่ว่าพอวันนั้นเนี่ยบางทีมันเป็นอีเวนต์ขึ้นมาหรือว่าเป็นอะไรเงี้ยครับก็ก็จะมีแขกอีกแบบอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็คือเหมือนไม่ได้เจอกับแขกที่เราเราเห็นกันบ่อยๆตามสถานที่อะไรเงี้ยครับก็จะมี reaction ต่างๆที่ต่างต่างออกไปอะไรเงี้ยผมว่าก็มันก็แปลกดีแล้วก็สนุกดีเขาก็ enjoy กับโชว์อะไรเงี้ยฮะก็เป็นเรื่องที่อ่าสนุกดีครับ
ไม่มีของดีทุกคนเดินทุกๆไปอยู่บนนั้นแค่ดาวกับฟ้าอยู่ตรงนี้อยากจะที่มากกว่าได้ใกล้เธออยากพูดคนนี้เธอ
จริงๆผมเตรียมใจไว้แล้วว่าเวลาเราเล่นให้ You to Play เนี่ย มันต้องสนุกชัวร์อยู่แล้ว ทุกครั้งที่เราแบบได้เล่นกับงานของ You to Play นะครับ หลายครั้งที่ไปเล่น Concert ทั่วไปก็จะมีความพิเศษ แต่ว่าวันนั้นที่ Funky Villa เนี่ย เป็นวันที่อยู่ในความทรงจำเลย ขอบคุณครับ You to Play
ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม ไม่รู้ ฉันกลัวเมฆก้อนใหญ่ ท้องทะเลก็ดูสดใส ไม่รู้ฉันกลัวคลื่นลูกใหญ่
ของผมเนื้อเนื้อเลย ประทับใจมาก ก่อนเล่นแล้วมีถ่ายรูป backdrop นะฮะ มีลูกค้าจากญี่ปุ่นมาเลยอาโนอาอันนี้สมา
อ่า
มาถ่ายรูปด้วยกันกับเรา
มาจาก Bridgestone
ใช่ครับทาง Bridgestone นะฮะลูกค้าเอ่อญี่ปุ่นมาเลย แล้วก็ตอนเล่นเนี่ยก็ประทับใจอีก กลุ่มลูกค้าญี่ปุ่นคนนั้นน่ะ ละมือจากสาวข้างๆ มายกมือให้พวกเราครับ นั่นแหละคือความประทับใจ
คือแบบโอ้โหดนตรีมันเข้าถึงเขาได้ฟังไม่รู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้
เออ ใช่ ใช่ครับ แต่ทำให้เขา enjoy กับเราได้ครับ
แต่ enjoy อืม
ความรักเป็นเรื่องของคนข้างหลังด้วย ความรักเป็นเรื่องของคนทางซ้ายมือด้วย ความรักเป็นเรื่องของคนทางขวามือด้วย ความรักเป็นเรื่องของคุณด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เพลงนี้เป็นเพลงของทุกคนนะครับ และเป็นเพลง ของคนของคุณที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วย ขอเสียงคนมาคนเดียวหน่อยเด้อ ขอเสียงคนมาเป็นคู่หน่อยเอ้ย ฮัลโหล ขอเสียงคนมาเป็นกลุ่มหน่อยเด้อ แต่สำหรับคืนนี้ใครที่มาคนเดียวแล้วรู้สึกโดดเดี่ยว ยี่สิบห้า Hours จะเป็นคนข้างๆของคุณเอง เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม สักวันจะพาเธอไป บนทางที่มีบางทีก็หกล้ม ไม่เป็นไร มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง จับมือเคียงข้างไม่ห่าง แค่นี้ก็พอชีวิตก็มีครบ แล้วทุกอย่าง อู้ทำทุกวันที่มีให้งดงามด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทางทุกคน อ้าวแค่เธออยู่ข้างๆอ้าวก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าก็ทำให้เธอนั้นของฉันสวยงา ง ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุก ทุกอย่าง ขอเสียงดังๆให้คนข้างๆของคุณหน่อยเร็ว แต่ที่นี่คือโลกอีกใบ แต่ที่นี่จะไม่มีใคร แค่เธอกับฉันที่รู้ว่าโลกนี้ เป็นยังไง อู้ทำทุกวันที่มีให้งดงาม เออด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทางพร้อมกันพร้อมกัน อ่าอ่า แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้เธอนั้นของฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง Yeah, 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 yeah. ทุกคนพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน ลาลา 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 ลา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  ทำทุกวันที่มีงดงามพร้อมกัน ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทางใช่ไหม แค่เธออยู่ข้างๆอ้าวก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้เธอนั้นของฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุก ทุกทุกอย่าง Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Thank you.
You to Play Presents Bridgestone Always With You สนับสนุนโดย Bridgestone เคียงข้างคุณทุกเส้นทาง Bridgestone ยางยอดนิยมอันดับหนึ่ง
You know I'm always with you.
Bridgestone.
ถ้ารู้ตัวว่าเป็นคนไอเดียเก๋ มุมกล้องดี มีดนตรีในหัวใจ งานเนี้ยต้องไม่พลาด Bridgestone Always With You เอ็ม วี Contest โครงการประกวดมิวสิกวิดีโอเพลง Always With You ชิงเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท พร้อมแพ็กเกจทัวร์ท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่น ติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บริดจสโตน always with you สมัครก่อน สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ คนมีของต้องไม่พลาด
You know I'm always with you.
Bridgestone.